สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
BBmac Service วันนี้เรามา present เกี่ยวกับซอฟต์แวร์เนาะวันนี้
ใช่ครับผมมาแนะนำเกี่ยวกับโปรแกรมเช็ค
ซอฟต์แวร์
Battery ครับผม
Macbook iPhone นะครับ สมาร์ทโฟนของเราที่เราใช้นั่นเอง แบตเตอรี่ในส่วนของ MacBook Air MacBook Pro Retina นะครับ รุ่นใหม่รุ่นเก่าเช็คได้หมดเลยครับผมมาเบื้องต้นมีอะไรบ้างครับคุณหนึ่ง
วันนี้เราจะมาแนะนำโปรแกรมสองโปรแกรมด้วยกันนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันเลยครับผม
โอเค ก็
อ่าครับ
เข้าอะไรก่อน
ก็
เช็คในส่วนของ
แอปแรกนะครับผม
iPhone ก่อนดีกว่านะ iPhone iPhone
ใช่ครับผมอ่าอันนี้จะเช็คได้ทั้งสองตัวนะครับผมก็คือเช็คในส่วนของแบตเตอรี่ตัวเครื่องนะครับผมแล้วก็จะบอกวันเดือนปีที่ใช้มากี่วันนะครับผมบอก serial ก็ค่อนข้างที่จะละเอียดนะครับพี่วีก็บอก
ใช่ บอกวันเดือนปี
cycle ของแบตเตอรี่
อ่า
นะครับ
แบตเตอรี่
ใช่ครับผมแล้วก็บอกความจุของมิลลิแอมครับผมว่าจุได้เท่าไหร่เหลือเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ใช่ครับผม
ใช่ แจ้งมิลลิแอม full charge ด้วย
ใช่ครับ
แจ้งหมดเลย
อ่าครับผมแล้วก็อันนี้นะครับผมก็เดี๋ยวมาต่อ
ปลดล็อกก่อน
iPhone ก่อนก็เดี๋ยวท้ายคลิปนะครับผมเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้นะครับเผื่อลูกค้าท่านใดนะครับผมที่สนใจ
ได้ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ดาวน์โหลดกันได้เลย
ใช่ครับผม
free นะครับ ไม่เสียค่าใช้จ่ายในการตรวจเช็คแบตเตอรี่ของตัวเอง
กดเชื่อถือในมือถือนะครับผมแล้วก็ใส่รหัสนะครับอ่าครับผมก็ขึ้นมาแล้วนะครับผมอันนี้ก็สามารถเช็คได้ทั้ง iPhone แล้วก็ MacBook นะครับก็จะบอกคล้ายๆกับตัว MacBook เลยนะครับ
อืมเครื่องนี้ใช้มา เก้าร้อยแปดสิบเจ็ด day
ใช่ครับผม
เก้าร้อยแปดสิบเจ็ด วันนะ เกือบพันวันละอันนี้
ครับ
ชาร์จไปเท่าไหร่ละ อันนี้รู้สึกว่าน่าจะเปลี่ยนแบตเตอรี่มาแล้วเนาะ
อ่า ใช่ครับอาจจะเปลี่ยนแบตเตอรี่มาแล้ว
เกือบสักเกือบเกือบพันวันแต่เคาน์เตอร์ชาร์จประมาณ สามร้อย กว่ารอบนี่น่าจะลูกค้าน่าจะเปลี่ยนแบตมาแล้ว
ครับ คุณภาพแบตก็ประมาณ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ
พอได้อยู่อันนี้อันนี้เป็น battery life
ครับ
คุณภาพ
แล้วก็เดี๋ยวมาดูอีกอีกตัวหนึ่งครับผม
อันนี้ชื่อโปรแกรมอะไรครับ อันนี้ก็ดาวน์โหลด free เหมือนกันเนาะดาวน์โหลด free
Amazing ใช่ครับผม ก็เดี๋ยวแปะไว้ให้ทั้งสองตัวเลยครับผม
ไม่มีค่าใช้จ่าย วิธีใช้ง่ายมากครับ เสียบสาย กดยอมรับ
อ่าครับอันนี้ก็
แล้วก็ connect กันแค่นั้นเองครับ
กด later ไปครับผมในกรณีที่เราจะไม่ backup ครับผม
เราจะ
อันนี้
อ่าโอเค
เราสามารถใช้ได้ทั้ง freeware แล้วก็เราจะซื้อ license ก็ได้ครับผมแต่ถ้าในกรณีที่เรา
เราจะ regis หรือไม่ regis ก็ได้
ใช่ครับผมเราก็กด
ใช้แป๊บเดียวนะเราก็แค่เช็คเฉยๆ
later ไป ครับ ใช่ครับอ่าโอเค แล้วก็อันนี้สามารถ backup รูป
อืม
backup ไฟล์อะไรได้ครับผมสะดวกมากใช่ครับผม
มีไฟล์ด้วยมี photo มีเพลงมีทั้งเบอร์ contact นะครับ แล้วก็มีในส่วนของ
ถูกต้อง backup ได้ทุกอย่างเลย
โน้ตชุด Data สามารถดึงเก็บได้นะครับ
ครับแล้วก็
เยอะพอสมควร
ส่วนของแบตเตอรี่นะครับผมก็จะแจ้งคล้ายๆกันเลยครับผมก็จะละเอียดเหมือนกันเลย
อืม แต่ก็ละเอียดหน่อย ละเอียดกว่าเช็คอุณหภูมิ
ใช่ครับ
เช็คแบตเตอรี่ มิลลิแอมแบตเตอรี่ life นะครับ
ครับ
เช็ครอบกำลังนะ
ใช่ครับผม
วัตต์โวลต์เช็คได้หมดเลยนะครับ ในส่วนนี้โวลต์ไหมมิลลิแอม
serial แบตเตอรี่นะครับผมว่าแบตเตอรี่ที่เราเปลี่ยนไปเป็นแบตเตอรี่แท้หรือเปล่า
อ่า ใช่มี
อ่าครับผมใช่ครับผม
serial ไหมนะครับ แบตเตอรี่ต้องมี serial นะครับ
ต้องครับ
อุปกรณ์ทุกชิ้นของ iPhone มี serial หมดนะครับ
นี่นะครับผมก็จะเป็น serial ของแบตเตอรี่นะครับ
อันนี้ก็เคาน์เตอร์เท่าไหร่แล้วครับ อันนี้
อันนี้เคาน์เตอร์นะครับผมอยู่ที่สามร้อยสิบสองครับ
เคาน์เตอร์สามร้อยโอเคครับโปรแกรมคล้ายๆกันก็แต่ตัวนี้เช็คถือว่าละเอียดกว่านะ
ใช่ครับ ครับผมสะดวกมากครับ
ไม่ได้โฆษณานะครับ ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับการ present โปรแกรมเลย ใดๆทั้งสิ้นไม่มีนะครับ อันนี้เราเป็นวิชาการจากความรู้ล้วนๆ เช็คเบื้องต้น เช็คได้ทุกวัยที่ใช้ได้นะครับ มาแล้วก็ในส่วนของ iPhone ก็ประมาณนี้เนาะเช็คคุณภาพในส่วนของ
ครับผมใช่ครับ
iPhone นะครับ ดูเบื้องต้นง่ายๆ ถ้าเราใส่เคสอยู่เราก็แกะออกก่อนนะครับ แล้วก็ดูบริเวณในส่วนของจอว่ามันบวมใช่ไหมครับ
ครับ
มันจะดันในส่วนของขอบจอขึ้นมาเลย
ใช่ใช่ครับ
แล้วเราจะเห็นได้ชัดเจนนะครับ ว่าในส่วนนี้เลย จะบวม แต่เราก็ไม่มีเครื่องที่บวมๆให้เห็นนะครับ จะได้ชัดเจนกว่านี้ หรือหน้าจอจะเป็นพื้นสีขาวนะครับ ตอนเรากดแล้วมันจะ
กลายเป็นสีอื่นนะครับใช่ใช่
อ่าสีมันจะลุ้งๆนะครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ เพราะว่าแบตดันหน้าจอนั่นเองทิ้งไว้นานไม่ดีเนาะ
ใช่ครับผม
มันจะทำให้อะไรครับข้างใน
หน้าจอเสียด้วยครับผม
ถูกต้องมานี้ดูเหมือนกัน ไอแพด ก็เหมือนกันครับ ไอแพด macbook อ่ะ macbook จะสังเกตก็คือน่าจะในกรณีที่เราปิดฝาใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วมันจะเพเยอะนะ
อ่าครับผม
ไม่สนิทแบบนี้นะครับ อันนี้ถือว่าแบตเตอรี่ยังปกตินะครับ เครื่องก็จะเรียบ ถ้าไม่งั้นแล้ว พอเราตั้งสันขึ้นท่านี้ปุ๊บ จอจะแง้มแบบนี้ทันที เขาจะมีแม่เหล็กนะชุดเซ็นเซอร์แม่เหล็กดูดไว้ตัวนี้ อันนี้ก็ปกติพอตั้งจะไม่หลุด ก็จะสนิทนะครับ เพราะเป็นแม่เหล็กดูด ถ้าแบตบวมจะไปเยอะทันที แล้วก็อะไรที่ตามมา
อ่าจะตั้งแล้วมันจะไม่สนิทครับผมใช่ครับ
อ่าเครื่องนี้แทบหมุนได้เลยนะครับ
ใช่ใช่ครับผม
แล้วก็ในส่วนของอะไรคีย์บอร์ดเนาะ
ครับผมแล้วก็ trackpad
trackpad อีก หน้าจออีก
ใช่
โอ้เยอะเลยครับ แบตบวมส่งผลได้เยอะมากในกรณีจอเสีย คีย์บอร์ดเสีย touchpad เสีย เยอะพอสมควร
เอ่อมีทริคอะไรแนะนำลูกค้าหน่อยไหมครับพี่บีแบบสำหรับการใช้งานแบตรักษาแบตเตอรี่อะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
ใน รักษาแบตก็ในกรณีควรระวังก็คือชาร์จแช่ได้ไหมชาร์จได้นะครับ
ครับ
ไม่ได้ห้ามครับว่าชาร์จไม่ได้แต่เต็มก็พอครับถอดออกดีกว่า ระบบไฟ เข้าอยู่ตลอดเวลามีระบบตัดจริงนะครับแต่อย่าลืมว่าเครื่องเราอ่ะ ใช้งานอยู่ตลอด ไฟ หมดต้องเติมถูกไหมครับ
ครับผม
ครับถูกต้อง แบตเตอรี่ยุบไฟก็ต้องการใช้งานก็ต้องเติมถ้าชาร์จแช่ตลอดเวลาจะทำให้แบตเตอรี่บวม อุณหภูมิที่เราใช้ก็มีส่วนนะครับชาร์จแช่แล้วก็ในส่วนของใช้เครื่อง sleep ได้ไหม sleep ได้ครับในกรณีที่เราไปทานข้าวไปทำธุระแป๊บๆไม่กี่ชั่วโมงนะครับแล้วก็กลับมา เปิดเครื่อง ใช้งานเลยเนาะ โดยที่ ไม่ได้ shutdown
ครับ
ส่งผลส่งผลเยอะเหมือนกันนะครับส่งผลเยอะครับ sleep ไว้ก็จริงระบบไฟเดินอยู่ตลอดเวลาพร้อม standby มีแค่ชุดไฟหน้าจออย่างเดียวที่ไม่ได้แสดงผลภาพ ถูกต้องไหมครับ
ครับ
นะเคาะทีหนึ่งก็ติดแล้วครับแค่นั้นเอง ชุดระบบไฟบนเมนบอร์ด จ่ายให้ตลอดเวลาพร้อมเลย ในกรณีที่เราเปิดฝาขึ้นมา ปุ๊บ โอกาสที่เปิดไม่ติดก็มีนะครับ ถูกไหมครับ
ครับ
โอกาสที่เปิดไม่ติดมี ทำไมเครื่องถึงเปิดไม่ติดก็ใช้อยู่แต่คุณลืม shutdown นั่นเอง sleep ไว้นั่นเองครับผมให้ดีเลิกใช้แล้ว shutdown ดีกว่าเปิดแป๊บเดียว เครื่องรุ่นใหม่ๆเดี๋ยวนี้เร็วมากถูกไหมเร็วนะบูตเร็ว
ครับ
เปิดเร็วทำงานก็เร็ว ทุกอย่างเร็วหมดแล้วครับตอนนี้ก็มีอะไรเพิ่มเติมในส่วนของสมาร์ทโฟน iPhone บ้างไหมครับช่วงนี้
อ่า หน้าฝนนะครับใช่
หน้าฝนนะหน้าฝนสมาร์ทโฟนเรานะครับข้อควรระวังนะครับคุณหนึ่งมีอะไรบ้างในกรณีโดนน้ำโดนฝน
ก็ iPhone รุ่นใหม่ๆนะครับผมโฆษณาว่ากันน้ำได้จริงๆนะครับผมแต่
กันได้นะครับก็กันได้
เล็กน้อยครับ
กันได้ในส่วนหนึ่งของเขานั่นเองครับผม
ใช่ครับผมก็แนะนำนะครับผม
ซีลถุงซิปกันน้ำให้ดีในกรณีที่โดนน้ำไปแล้วโดนความชื้นไปแล้วเครื่องมีความชื้นถ้าเรารู้ให้เข้าร้านใกล้เคียงที่อยู่ใกล้ที่สุดแกะนะครับทำความสะอาดให้ก่อนคีนทำความสะอาดก่อนที่
ใช่ครับ ครับ ช็อตในส่วนอื่นครับผมอ่า
อืม ต้องมีวิธีที่ถูกต้องไม่นั้นสมาร์ทโฟนเราจะเสียก็ไม่มีอะไรละก็ขอบคุณนะครับที่ ชมคลิปวิดีโอเรานะครับช่อง Channel BBmac Service นะครับแล้วก็ฝากเว็บไซต์เราไว้ด้วยนะครับแล้วก็ช่องเรากด
Subscribe ครับผม
ให้ด้วยนะครับผมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับผม
ใช่ครับ ใช่ครับผม
แล้วก็ ดับเบิลยู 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 ดอท บี บี แม็กเซอร์วิส ดอท คอม นะครับแล้วก็จะมีของเราเพจร้านเนาะ
ใช่ครับ
ก็จะเป็น Facebook slash บี บี Mac Service นะครับผม
ครับ
ถ้าสอบถามก็จะมี ไลน์ โค้ด ไลน์ แอดนะครับสามารถแอดมาสอบถามเจ้าหน้าที่ได้หรือสอบถามเข้ามาก็จะมีทางแอดมินหรือว่าทางทีมพวกผมเนี่ยดูแลให้อยู่แล้วแล้วก็สามารถตอบได้เลยนะครับ
ใช่ครับ ครับ
อาการราคาเบื้องต้นนะครับ เช็คเบื้องต้นกันก่อนได้
ถูกต้อง
ประเมินราคานะ
เราแจ้งให้ทราบก่อนซ่อมอยู่แล้ว
ถูกต้องครับผม
ครับผม
แจ้งให้ทราบก่อนซ่อมด้วย ว่าค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ลูกค้าไปต่อคุ้มไหมซ่อมอาการประมาณเท่านี้นะครับผมก็มาสาขารามนะครับผมลิงก์เราจะฝากไว้ด้านบนนะครับ Google Map search ด้านนี้เลยครับผม
ครับ แล้วก็สาขารังสิตนะครับผมจะอยู่ด้านนี้นะครับ
ใช่ครับผม ก็ช่อง Channel YouTube กับเว็บไซต์อยู่ด้านล่างนี้นะครับทิ้งไว้ให้
ใช่ครับ
ขอบคุณนะครับที่ชมคลิปวิดีโอเรา part หน้าเดี๋ยวเราจะ
มาแกะเปรียบเทียบระหว่างตัว
อ่า
หนึ่งเจ็ดศูนย์แปดแล้วก็ตัว
แน่
หนึ่งเจ็ดศูนย์หกครับผม
แกะกล่องเลยนะครับ แกะซีลเลย
อ่าใช่ครับผม
เนี่ยแกะซีลเลย
ครับ
ตัวนี้เป็น หนึ่งเจ็ดศูนย์แปด นะครับ
ครับ ก็ถ้าใครไม่อยากพลาดก็กด
คลิปหน้า
Subscribe ไว้นะครับผมจะได้ไม่
ติดตามไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะเครื่องใหม่กัน ขอบคุณนะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ